สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มบุ๋ม Channel ในช่วงนี้บุ๋มบุ๋มมีผลิตภัณฑ์น้ำพริกอร่อยๆมาฝากนะคะ ในช่อง YouTube บุ๋มบุ๋ม Channel วันนี้มีน้ำพริกมาฝากคุณผู้ชมเพื่อนๆ 6 รสชาติด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกตาแดง นรกแมงดา แล้วก็นรก เขาเรียกว่าอะไรนะ นรกกุ้งเผา แล้วก็ยังมีน้ำพริก อันนี้คือน้ำพริกอะไร น้องแพทดูสิ
อันนี้ปลาย่าง
อันนี้คือน้ำพริกนรกปลาย่างนะคะ จะทำจากปลาย่างแล้วก็เขาเอาปลาย่างไปอบแห้ง รสชาติแซ่บมาก กระปุกเพียงละ 20 บาทเท่านั้นเอง 5 กระปุก 100 นะคะ เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ในแชทหรือว่าใน YouTube Channel ช่องบุ๋มบุ๋มเนี่ยนะคะ บุ๋มบุ๋ม Channel นี่เลยนะคะ และนี่คือน้ำพริกอะไรจ๊ะ
ตาแดง
นี่คือน้ำพริกตาแดงเป็นน้ำพริกเผานะคะ รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ อันนี้ก็รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็อาจจะมีผักสดแช่เย็นอร่อยดีนะคะ เรายังไม่มีภาพรีวิวรับประทานวันนี้นะ เดี๋ยววันคลิปหน้าเราอาจจะมีติดคุณผู้ชมไว้ก่อน และอันนี้คือน้ำพริกอะไรคะ
หมูผัด
อ๋อ น้ำพริกหมูสับ
หมูผัด หมูผัด
หมูผัด และทำจากหมูสับนะคะ และอันนี้คือน้ำพริกอะไรคะ
นรกแมงดา
อันนี้นรกแมงดาเผ็ดแซ่บเวอร์ แล้วก็อันนี้คือน้ำพริก
ปลาร้า
น้ำพริกปลาร้าบองนะ สำหรับคนที่ชอบปลาร้า แล้วก็อันนี้
แมงดา
น้ำพริกแมงดา น้ำพริกแมงดานี่จะมีกลิ่นของแมงดา แล้วก็เป็นน้ำพริกแมงดาที่ไม่ใช่นรกนะคะ นี่เป็นน้ำพริกแมงดาแบบชุ่มๆ เป็นครีมเลยทีเดียวนะ เพื่อนๆสนใจน้ำพริกรสชาติไหนก็สามารถทักมาได้นะคะ แล้วก็สำหรับน้ำพริกอร่อยๆทั้ง 6 รสชาตินี้นะ ก็เพียงแค่กระปุกละ 20 บาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะทักมาได้ที่ 0983743357 0879428971 หรือว่าใน Facebook หรือว่าในช่องบุ๋มบุ๋ม Channel นี้นะคะ หรือว่าที่ Clubhouse นะคะ ในคลับของบุ๋มบุ๋ม FC นะคะ ในห้องคุยกับบุ๋มบุ๋มนะ บุ๋มเปิดห้องทุกวันนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะ พบกับบุ๋มได้หลายแพลตฟอร์มเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มาแนะนำน้ำพริกอร่อยๆ รับประทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆและผักสดๆนะคะ คลิปหน้าน่าจะมีรีวิวการรับประทานให้คุณผู้ชมได้ชมกันวันนี้บุ๋มบุ๋มก็ แนะนำน้ำพริกเพียงแค่เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับบุ๋มบุ๋ม Channel สวัสดีค่ะ